โจทย์อยู่นี่บอกว่า เด็กชายจากข้อมูลนะครับ เด็กชายดีรวบรวมข้อมูลมาสามารถวิเคราะห์ผลในข้อใดได้บ้าง มี หนูตัวใดใช้เวลาในการเดินเฉลี่ยน้อยสุด จำนวนหนูที่สามารถเดิน ทางจนถึงทางออกได้สำเร็จ ความถี่ของการเลือกใช้เส้นทาง เวลาที่เฉลี่ยหนูทั้ง 5 ตัว ใช้ในการหาทางออกได้สำเร็จ ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นทางที่หนูเลือกกับเวลาที่ใช้ ทีนี้นะครับ มาดูตัวสถานการณ์ที่เขาให้มานะครับ ว่ามันจะวิเคราะห์ผลข้อไหนได้บ้าง เขาบอกว่าเด็กชายดีทำการทดลองโดยใช้หนูเดินทางจากจุดเริ่มต้น ไปทางออกตามเส้นทางที่วกวน ซึ่งมีเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด 10 เส้นทาง เด็กชายดีจึงนำหนูจำนวน 5 ตัวมาติดหมายเลขประจำตัวในการทดลอง และปล่อยหนูเดินรอบละ 1 ตัว แต่ละตัว เดิน 8 รอบ โดยบันทึกข้อมูลหมายเลขประจำตัวกับเวลาที่หนูใช้ในการเดินทาง จนถึงทางออก เฉพาะรอบที่หนู แต่ละตัวเดินทางไปถึงทางออกภายใน 5 นาที เท่านั้น ทั้งนี้หนูแต่ละตัวใช้เวลาในการเดินทางด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย 3 เมตรต่อวินาที นะครับ ก็คือเป็นการทดลองเนาะ เป็นการทดลองที่ มีเส้นทางออกอยู่ 10 เส้นนะครับ มีเส้นทาง 10 เส้น เส้นทาง 10 เส้นทาง นะครับ เสร็จปุ๊บ เด็กชายดีนำหนู 5 ตัว มีหนู 5 ตัว มีหนู 5 ตัวเนาะ เดินจำนวน 8 รอบ เดิน 8 รอบ บันทึกหมายเลข โดยจะต้องเดินออกจากเส้นทางนี่คือ ใช้เวลานี่ 5 นาที โดยหนูมีอัตราเร็วเฉลี่ยที่ 3 เมตร ต่อ นาที นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า มันสามารถบอกข้อไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ หนูตัวใดใช้เวลาในการเดินทางเฉลี่ยน้อยที่สุด อันนี้ได้นะครับ เราก็หามานะครับ ก็ดูว่าเอา 8 รอบนะครับ ของหนูแต่ละตัวแล้วก็มาหาร นะครับ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยที่หาได้นะครับ อันนี้ได้นะครับ จำนวนหนูที่เดินทาง จนถึง ทางออกสำเร็จอันนี้ได้นะครับ เราก็เก็บข้อมูลอยู่แล้ว ความถี่ของการเลือกใช้เส้นทางของหนูแต่ละตัว ความถี่ของการเลือกใช้เส้นทาง เราไม่ได้ดูนะว่ามันไปเส้นทางไหนนะครับ เราดูแค่ว่ามันอยู่จุดเริ่มต้นแล้วก็ออกไปได้นี่ใช้เวลาเท่าไหร่แค่นั้น ดังนั้น C นี่ไม่ได้นะครับ C ไม่ได้นะ เวลาที่หนูทั้ง 5 ตัวใช้ในการเดินทางออกสำเร็จ อันนี้ได้นะครับ เราก็จับเวลาอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นทางไม่ได้เลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าเป็นเส้นทางเขาวงกตแล้วเราก็ไม่ได้ระบุว่าใน 10 เส้นทางนี้เป็นยังไง นะครับ โอเค นะครับ ก็จะ มีข้อที่พอจะสรุปได้คือข้อ A B แล้วก็ D A B เอา C นี่ผิดอยู่นะเอา อ๋อมีอีกข้อหนึ่งคือข้อ 4 โอเค นี่ไง คือ A B แล้วก็ D เท่านั้นนะครับ ที่ จะ สามารถใช้สรุปจากข้อมูลนี้ได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อ ต่อไปนะครับ ข้อ 36 นะครับ บอกว่าจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ข้อมูลใดเป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็น ในการวิเคราะห์เวลาเฉลี่ยของหนูทั้งหมดใช้ในการหาทางออกได้สำเร็จ จำนวนหนูที่ใช้เวลาที่ใช้ในการทดลองจำนวนหนูที่ใช้ในการทดลองอันนี้ได้จำเป็นนะครับจำนวนเส้นทาง อันนี้ไม่จำเป็นนะครับเวลาที่ใช้ในการเดินทางแต่ละรอบใช่ จำนวนรอบที่เด็กชายดีปล่อยหนูแต่ละตัวก็คือ8รอบต้องใช้นะครับถึงจะหา เวลาเฉลี่ยได้อันที่ไม่จำเป็นคือจำนวนเส้นทางนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าเราทำหน้าที่แค่จับเวลาแค่นั้นนะครับ ต่อไป ข้อ37นะครับ เอาข้อนี้จะเป็นข้อละ 5.2 คะแนนนะครับรวมเป็น 20.8 เลย นะครับ ครูก็อย่างที่แนะนำนะว่าเราควรจะทำส่วนหลังตรงนี้ก่อนเห็นไหมมันตั้ง20คะแนนนะครับเราทำแค่กี่ข้อนี่4ข้อเองนะครับตกละข้อละประมาณ5คะแนนเลย นะครับดังนั้นควรจะมาทำข้อนี้ก่อนนะ นี้เขาให้ทำยังไงข้อ37พันธุประวัติ แล้วทีนี้ยังไง ไปถามว่า อ๋อ ในรุ่นที่1มีเด็กที่เป็นพาหะและอีกคนไม่เป็นโรครุ่นที่3จีโนไทป์เป็นแบบ A ใหญ่ A เล็ก โอเค ทีนี้มาดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนภาพเพดดิกรีกันนะครับตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครูบอกแล้วเรื่องพันธุศาสตร์เนี่ยมันออกทุกปีนะไม่ออกข้อใดก็ข้อหนึ่งดังนั้นควรจะทำตรงนี้ให้ได้นะ อ่ะทีนี้มาดูว่าเวลาเราทำเราจะทำไงเขาบอกว่า ลักษณะไม่เป็นโรคแทนด้วยแอลลีน A ใหญ่เป็นโรคแทนด้วยแอลลีน A เล็กพันธุประวัติครอบครัวหนึ่งแสดงการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยแอลลีนบนออโตโซมดังภาพ ทีนี้ครูจะพาทำก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายปกตินี่หมายถึงแอลลีนอะไร ก็คือ อาจจะเป็นA ใหญ่ A ใหญ่หรือไม่ก็ A ใหญ่ A เล็ก ขึ้นอยู่กับลูกถ้าลูกเป็นโรคนี่คือเป็น A ใหญ่ A เล็กแต่ถ้าลูกไม่เป็นโรคสักคนคือเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ถ้าผู้ชายจะเป็นโรคก็ต้องเป็นแอลลีนที่เป็นแอลลีนด้อยทั้งคู่ผู้หญิงเหมือนกัน นะครับเนื่องจากมันเป็นบนออโตโซมนะ โรคนี้นะครับออโตโซมก็คือเกิดขึ้นบน โครโมโซมร่างกายใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาฝึกการเติมจีโนไทป์ตรงนี้ลงไปในแผนภาพเพดิกรีตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ารุ่นที่1เนี่ยคนที่1กับคนที่2แต่งงานกันเนี่ยแต่ลูกเขาเนี่ย เป็นไงครับ จะมีคนหนึ่งที่เป็นโรคใช่ไหมนั่นแปลว่าผู้ชายเนี่ยถ้าเราจะเลือกใช้เนี่ยมันจะมี2ตัวใช่ไหมคือ A ใหญ่กับ A ใหญ่กับ A ใหญ่กับ A เล็กเนี่ยถ้าเราเลือก A ใหญ่กับ A ใหญ่หมายความว่ารุ่นลูกที่เกิดมาจะต้องไม่มีสักคนเลยที่เป็นโรคแต่บังเอิญว่ารุ่นลูกเนี่ยมีคนที่เป็นโรคนั่นแปลว่าที่แฝงมาเนี่ยจะต้องเป็นแบบ A ใหญ่ A เล็กเท่านั้น ใช่ไหมเสร็จปุ๊บผู้หญิงเหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ต้องเป็น A ใหญ่กับ A เล็กนะครับถึงจะปรากฏลูกที่เป็นโรคเกิดขึ้นมาได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ลูกในรุ่นที่2เนี่ยจะไม่ปรากฏโรคเลยนะครับ ต่อไป อันนี้ชัวร์อยู่แล้วต้องเป็น A เล็ก A เล็กนะครับเพราะว่ามีแบบเดียวที่เป็นโรคได้คือ A เล็ก A เล็ก ทีนี้มาดู คนที่2เนี่ย จะได้ยีนแบบ A ใหญ่ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่ A เล็ก เราก็มาดูรุ่นลูกเหมือนเดิมครับรุ่นลูกเขาเห็นไหมรุ่นลูกเขาจะมีคนที่เป็นโรคเกิดขึ้นดังนั้นคนที่2ก็จะมีสิทธิ์แค่เป็นจีโนไทป์แบบ A ใหญ่ A เล็ก นะครับจะไม่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่รุ่นลูกรุ่นที่3เนี่ยจะต้องไม่มีใครเป็นโรคเลยคนที่3เนี่ยก็ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กเหมือนกัน นะครับแล้วก็รุ่นที่3ตรงนี้เป็น A เล็ก A เล็กอยู่แล้ว อีก2คนเนี่ยเรายังไม่มั่นใจนะเราต้องไปดูลูกหลานเขาก่อนว่าจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็ก เราก็เขียนคร่าวๆตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการจะตัดสินใจว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กได้เนี่ยเราต้องไปดูรุ่นลูกเขานะครับถ้าลูกเกิดมาปกติทั้งหมดเลยแปลว่าเขามีจีโนไทป์แบบ A ใหญ่ A ใหญ่ คือเป็นยีนที่ไม่ปรากฏโรคทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่า รุ่นลูกเขานั้นปรากฏโรคขึ้นมาก็แปลว่าเป็นแบบ A ใหญ่กับ A เล็ก นั่นเองนะครับ ข้อนี้บอกว่ารุ่นที่ 1 คนที่ไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะ และอีกหนึ่งคน ไม่เป็นโรคและไม่เป็นพาหะ ไม่ใช่นะครับ รุ่นที่ 1 เนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยรุ่นที่ 1 จะต้องเป็นไงครับ รุ่นที่ 1 ตรงนี้ คนหนึ่งเนี่ยไม่เป็นโรคแล้วก็แต่จะเป็นพาหะ คนที่ 2 ก็ต้องไม่เป็นโรคนะ แต่จะเป็นพาหะนะครับ จะเป็นคนที่ไม่เป็นพาหะเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกเขานั้นเป็นโรคนะครับ อันนี้มันผิดตรงคำนี้ คือคำว่าไม่เป็นพาหะนะครับ คือรุ่นที่ 1 นี่จะเป็นแบบ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A ใหญ่ A เล็ก หมายความว่า คนที่ 1 นี่ไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะ อันนี้ถูกละ และอีกคนไม่เป็นโรคถูกแล้ว และไม่เป็นพาหะ มันผิดตรงนี้นะครับ ไม่เป็นโรคแต่คนนี้จะต้องเป็นพาหะด้วยนะครับ เหมือนกันกับคนที่ 1 เลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยตอบไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะครับ บุคคลที่ 3 ในรุ่นที่ 2 มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก คนที่ 3 ในรุ่นที่ 2 คนที่ 3 รุ่นที่ 2คนที่ 3 ในรุ่นที่ 2 ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็ก ถูกแล้วตามที่ครูได้อธิบายมาแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ตอบใช่ ถ้าบุคคลที่ 2 และที่ 3 ในรุ่นที่ 2 มี ลูกคนที่ 4 มีโอกาสเป็นโรคร้อยละ 50 ใช่หรือไม่ใช่ คนที่ 2 กับที่ 3 A ใหญ่ A เล็กนะเดี๋ยวครูจะคอร์สให้ดูนะ ตรงนี้ว่าจะเป็นร้อยละ 50ไหม คนที่ 2 เนี่ย จะมีจีโนไทป์คือ A ใหญ่ A เล็ก คนที่ 3 ก็คือมีจีโนไทป์คือ A ใหญ่ A เล็กนะครับ พอเราเข้าตารางแล้วก็คอร์สออกมา เราก็จะได้ว่า A ใหญ่กับ A เล็ก A ใหญ่กับ A เล็ก อันนี้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ อันนี้เป็น A ใหญ่ A เล็ก อันนี้เป็น A ใหญ่ A เล็ก อันนี้เป็น A เล็ก A เล็ก จะเห็นว่าโอกาสเกิดโรคมีแค่ ตัวเดียวหรือ 1 ใน 3 นะครับ ปกติ ต่อโรคเนี่ยก็คือปกติ 3 นะครับ 3 ช่อง 1 2 3 เป็นปกติ เป็นโรคแค่ 1 หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 75 ต่อ 25 นะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงตอบไม่ใช่นะ ตรงนี้ นะครับ ข้อนี้เลยตอบว่าไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 38 นะครับ